เฮ็ดงานพี่ได้เดือนละหมื่นบาทเนาะ ก็
อืม
คิดเป็นเงินลาวก็ตกอยู่
โอ้
ห้าล้านห้าแสนกีบเด้ในช่วงนี้พี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับสำบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเพิ่นสุผู้สุคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอัน ตอนเที่ยงๆเนาะกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อกับคุณน้ำหวานแล้วก็ น้องเนย น้องเนยเบิ่งพุ่นโลดแนมเด้อผู้ มื้อนี้สิมาอั่นถามอันคุณน้ำหวานเหตุผลหยังน้ออั่นคนลาวคือคือจังอันอยากขึ้นมาเฮ็ดงานอยู่ไทยหลายแท้อั่น ญ้อนหยังน้อคุณน้ำหวานคืออยากขึ้นมา
ญ้อนว่า
เงินบาทบ่เงินบาท
อยู่บ้าน อยู่บ้านบ่หนึ่งมาก็อยู่บ้านก็มันบ่มีแนวเฮ็ดเนาะ จักสิเฮ็ดอิหยัง
เหตุผลหลักๆก็คืออั่น
เหตุผลหลัก
ก็คืออั่นเงินบาทเนาะเงินบาทสูง
ๆเงินบาทมันก็สูงแหน่
เงินบาทขึ้นเด้อพี่น้องเด้อก็ อัน เอฟ ซี เพิ่นถามมาว่าอั่นเป็นหยังอั่นคือบ่ไปเฮ็ดเวียกอยู่เวียดนามคือว่าอั่น
โอ้ย
คือว่าถือกับเวียดนามหั้นนะประเทศลาวหั้นนะอยากสอบถามว่าเป็นหยัง
โอ้ย
สำหรับอั่นบ่าวขี้ดื้อนี่บอกตรงๆเลยว่าอั่น
บ่บ่
เว้าภาษาเวียดบ่เป็น
<laughs> บ่เคยคิดนะพี่น้อง <laughs> บอกตรงๆเลย
<laughs> คนลาว
บ่เคยคิด
คนลาวเนี่ยบ่บ่เคยคิดเลยบ่ที่อยากไปเวียดนามนี่
บ่
โอ้มีแต่อั่น
บ่เคยคิดเลยพี่น้อง
มาเฮ็ดงานนั่นอยู่ไทยเนาะ
มาเฮ็ดงานอยู่ไทยสบายกว่า
เว้า เว้าภาษาเดียวกันบ่แม่นบ่
อืมเราภาษาเดียวกันพร้อม
ก็สื่อสารกันได้บ่ง่ายซะเถาะ
แม่น
ไปเวียดนามเป็นจั่งใด
บ่ทันได้เคยไปจักเทื่อ
<laughs> เว้ากันบ่รู้เรื่องเนาะ
ตั้งแต่เกิดมาบ่ทันได้เคยไปจักเทื่อ
ก็สิเว้ากันบ่รู้เรื่องแหน่
เว้ากันบ่รู้เรื่องแหน่
สื่อสารกันบ่ได้
อืม
เห็นเพิ่นคอมเมนต์มาดอกว่าอั่น คือบ่ไปเฮ็ดเวียกอยู่เวียดนามแบบซี้นะ ก็ชี้แจงบอกเพิ่นแหน่ว่าเป็นหยังเหตุผลคนลาวคือจั่ง อยากขึ้นมาอั่นเมืองไทย
เอาๆ
โอ้ยเหตุผลหลักๆคนลาวขึ้นมาเฮ็ดงานก็ก็ญ้อนเงินบาทขึ้นว่าง่ายช่วงนี้เงินบาทสูงสูงค่าเงินบาทสูงเด้อพี่น้องเด้อ
เงินบาทขึ้น แม่น เงินบาทมีค่าแรง
เงินบาทมีค่าช่วงนี้ก็บ่เรตเงินก็ก็ก็หลายสมควรได้เรตเงินก็ หนึ่งพันบาทถ้าคิดเป็นเงินลาวจะตกอยู่ห้าแสนห้าหมื่นกีบได้ช่วงนี้
ห้าแสน แม่น
ในขณะช่วงนี้
ห้าแสนห้าหมื่นกีบแล้ว
ค่าแรงอยู่ประเทศลาวมีแค่ เดือนหนึ่งสามพันบ่ถึง
อืม บ่ฮอดสองพันกว่า
เดือนหนึ่ง สองพันกว่าบาทประมาณ
สองพันกว่าบาท
สองพันแปดพี่น้องสอง
แม่น
สองพันแปดร้อยบาทเด้อเงิน ค่าแรงอยู่ลาวค่าแรงเริ่มต้นเด้นี่
เริ่มก่อนนะ
โห ค่าแรงเริ่มต้นก็สิตกอยู่สองพันแปดร้อยบาทโดยประมาณสำหรับคนที่เรียนจบมหกมเจ็ดเด้นี่ถ้าคนที่เรียนจบสูงปวสวสก็สิได้อยู่ประมาณ ประมาณสองล้านกีบก็น่าจะประมาณสี่พันบ่ถึงสี่พัน
บ่ฮอด ก็เลยอยากมาเฮ็ดงานอยู่พี้
เจ้าก็คือ
คันเฮ็ดอยู่บ้านก็โอ้จักสิเฮ็ดหยังพี่น้องจักสิคิดเฮ็ดหาหยังตอนยังเฮ็ดงานเฮ็ดการได้ค่ะมาหาเฮ็ดงานหาเงินไปก่อน
สี่สห้าปีสิบปีก็ว่าไปเนาะจั่งอัน
อืม จั่งอันนั้นมาตั้งหลักอยู่บ้านพู้นล่ะอีกหลายปีอยู่ดอก
เฮ็ดงานพี่ได้เดือนละหมื่นบาทเนาะก็
อืม
คิดเป็นเงินลาวก็ตกอยู่
โอ้
ห้าล้านห้าล้านห้าแสนกีบเฮ็ดเวียกอยู่ลาวนี่ได้อยู่เดือนหนึ่งล้านห้าก็ตกอยู่ประมาณสามเดือนบ่สามเดือนก็ตกอยู่สี่ล้านห้ายังบ่ทำได้นะสามเดือนสี่เดือนพู้นเดะถ้าเปรียบเทียบสี่เดือนเฮ็ดงานอยู่ไทยเดือนหนึ่งเฮ็ดบะเฮ็ดงานอยู่ลาว
อืม
สี่เดือน
พู้นโอ
แต่ว่าท่านหาค่าน้ำมันรถกับซื้ออยู่ซื้อกินอีกเด้นะ
้ อืมอืม
แบบเที่ยวการแต่ละมื้อเด้ก็มีค่าน้ำมันรถซื้อกิน
อืม อืม
ก็สิเหลืออยู่ประมาณหนึ่งล้านกีบเท่านั้นเนาะบ่ถึงสองพันหักค่าใช้จ่ายออกแล้วนะ
แม่น อืม
ก็บ่พออยู่พอกินดอกส่ำนี้ว่า
อืม
ไหนสิค่าประกันนู่นนี่นั่นอีกเสียค่าประกันสังคมสังคมเสียค่าสมาคมในบ้านอีกเนาะก็
แม่นอยู่ค่าสมาคมก็หลาย
โอ้ย บ่ไหวญ้อนจั่งซี้แหละอั่นเพิ่นจึงอั่นพากันหลั่งขึ้นมาไทย
อืม
ญ้อนเหตุผลนี่ล่ะเหตุผลนั่นเงินนี่แหละเงินเงินเฟ้อบอกง่ายว่าเงินลาวน่ะเฟ้อสมัยแต่กี้อั่นเพิ่นก็ขึ้นมาอยู่แต่ก็บ่ขึ้นมาหลายปานนี้ขึ้นมาก็สิบ่บ่หลายปานใดที่แบบว่าแรงงานลาวขึ้นมาก็ได้เพราะว่าเรตเงินแต่กี้ก็หนึ่งพันบาทเท่ากับสองแสน
อืม อืม
สองแสนกีบสองแสนห้าสิบพันกีบเด้อพี่น้องต่อหนึ่งพันบาทบัดทีนี้คือปัจจุบันนี้เรตเงินขึ้นมาครึ่งต่อครึ่ง
อืม
ครึ่งต่อครึ่งเลย
เฮ็ดก็ได้เฮ็ดให้คนลาวหลั่งมาประเทศไทยหลายเนาะ
คือว่า อยู่อยู่
มาหาเงิน
อยู่ยากแหละน้ำมันรถก็สมัยแต่กี้ลิตรหนึ่งสิบพันกีบซุมื้อนี้ลิตรหนึ่งซาวพันกีบขึ้นแบบครึ่งต่อครึ่งเลยล่ะคือว่าอยู่ยากไผอยู่ก็อยู่ยากค่าครองชีพสูง
กินแล้วๆกินน้ำบ่
สิ่งของบางอย่างที่แบบว่านำเข้าก็อยู่บ้านเพิ่นก็คิดเป็นเรตเงินบาทคือกันบ่ได้บ่ได้คิดเป็นเงินกีบเดะถ้าคิดเป็นเงินกีบก็แพง
อืม
ลูกเจ้านี่ก็เกิดอยู่อั่นอยู่พี้เนาะ
เกิดอยู่พี้
ได้สัญชาติไทยบ่
ได้สัญชาติไทย
โอ้ได้สัญชาติไทยเป็นแจ้งเกิด
พ่อพ่อเพิ่นเป็นคนไทย
พ่อเป็นคนไทยก็เลยได้สัญชาติไทยนี่ก็ได้
ชาติไทย
เกิดอยู่ไสลูกเจ้านี่
เกิดอยู่โรงพยาบาลเลิศศิลป์
เลิศศิลป์พู้นแหล้วเนาะริมแม่น้ำเจ้าพระยาพู้นแหล้วเนาะ
นั่นล่ะ
โรงพยาบาลเลิศศิลป์ ได้สิทธิ์ประกันสังคมหยังแหน่บ่ที่แบบว่าในฐานะที่แบบว่า เจ้าเป็นคนลาวที่แบบว่าคลอดอยู่พี้นะลองเว้าสู่พี่สู่น้องเพิ่นฟังดู
อืม ก็ได้อยู่ ก็ได้สิทธิ์ สิทธิ์ค่าคลอดเนาะ
ค่าคลอดค่าคลอดแล้วก็
สิทธิ์ค่าคลอดแล้วก็ได้สิทธิ์อัน รายเดือนอีก
โอ้ได้สิทธิ์ได้ ค่าคลอด
ค่าคลอดแล้วก็ได้
แล้วก็ พักงานสามเดือนประกันสังคมมันไล่ให้บ่
เบิดเออแม่นแม่นรวมหมด
หยุดงานสามเดือนก็ได้ แล้วก็ สิทธิ์เลี้ยงดูอีกเนาะ
สิทธิ์ค่าอั่น
สงเคราะห์บุตรบ่
สงเคราะห์บุตร
เดือนละ
เดือนละแปดร้อย
สมัยก่อน
สมัยก่อนน่ะหกร้อยเอ้ยเพิ่งขึ้นเพิ่งขึ้นปีนี้ปีแรก
โอ้ หกร้อย แปดร้อย
แม่นบ่บ่แม่นปีปีที่แล้ว
โอ้ได้ปีที่แล้ว
ขึ้นปีที่แล้วปีแรกแต่ แต่ก่อนน่ะเดือนละ หกร้อย เพิ่นขึ้นให้
เป็น
สองร้อยเป็นแปดร้อย
เป็นแปดร้อยว่าติ
ต่อเดือนหนึ่ง
โอ้ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะ บอกง่ายๆว่าอัน
พอได้ซื้อแพมเพิร์ส <laughs>
<laughs>
พอได้ซื้อแพมเพิร์ส
บอกง่ายๆว่าอัน คนลาวที่แบบว่ามาเฮ็ดงานอยู่ไทยถ้ามีบัตรแรงงานครบถ้วนแล้วก็มีประกันสังคม
สวัสดิการ เออ
ถือว่าสิทธิ์นี่ได้เท่าเทียมกับกับคนไทยเนาะ
สวัสดิการ เท่าเท่าเทียมเท่าเทียมกัน
แม่น
สวัสดิการเท่าเทียมกัน
อ่าได้สิทธิ์ส่ำกับคนไทยเด้อพี่น้องเด้อถ้าว่ามี ใบอนุญาตทำงานมีประกันสังคมแล้วก็สิทธิ์ประกันสังคมก็ได้ส่ำกับคนไทยเลยบ่บ่แตกต่างหยัง สุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังพี่น้องเอ้ยมาสอบถามเพิ่นแล้วเล่นสอบถามมันคุณน้ำหวาน
น้องมาวี่ อืม
บายบายบายกล้องไว้ฝากไว้คุณน้ำหวาน
บ๊ายบายก่อนนะบ๊ายบายฝากติดตามช่องมัน แม่น้องเนยนำหน่อยเด้อ ไปเด้อเด้อเด้อ ไปเร็วดูสิดูว่าสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบายเด้อบ๊ายบายฝากติดตามน้องเนยด้วย
ย เอาดีๆบ๊ายบายดีบ๊ายบายบ่มีสิลูกไปบ๊ายบายเอาบ๊ายบาย อืม
โอ้ย
บ๊ายบา
เอาบ๊ายบายเอาบ๊ายบา
ย เออ
ย
เพิ่งเห็นกล่องมาเพียง